นี่เป็น การกินไฟนะครับ การกินไฟตอนเปิดเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ยังยังไม่ได้เปิดนะครับ ก็ไม่กินไฟ แต่ตอนนี้ เปิดแล้วนะครับ กินไฟ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แอมป์นะครับ อันนี้แอร์อยู่นี่นะครับ เพิ่งเปิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอสักพัก รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนนี้คอมเพรสเซอร์มันยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวรอคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีว่ากินไฟตอนสตาร์ทกี่แอมป์นะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานแล้วนะครับ กินไฟอยู่ที่ สอง แอมป์นะครับ สาม แอมป์แล้วนะครับ ตอนนี้คอมเพรสเซอร์คอมเพรสเซอร์สตาร์ทแล้วนะครับ แอร์ก็ ตอนนี้ เริ่มเย็นแล้วนะครับ สตาร์ทอยู่ที่ สามจุดสาม แอมป์นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนมันเร่ง เร่งอุณหเอ่อ เร่งอุณหภูมินะครับ เร่งลดอุณหภูมิ เดี๋ยวดูอีกทีว่ามัน peak ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้กินไปที่ สามจุดเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลด อ่า ตอนนี้ ผมเปิดไว้ที่ ยี่สิบแปด องศานะครับ ตอนนี้กำลัง เร่งนะครับ พัดลมมันจะเร่งตาม คอมเพรสเซอร์มันจะเร่งตาม อุณหภูมิที่เราใช้นะครับ ยิ่ง ยิ่งอุณหภูมิต่ำนะครับ คือคอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานหนักนะครับ ก็คือเหมือนมันไม่ได้ทำงานหนักหรอก แต่ว่ามันจะเร่งรอบให้เพื่อทำความเย็นนะครับ มันก็จะกินไฟเยอะหน่อย ตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดสาม นะครับ สี่จุดสาม แอมป์ ตอนนี้ กินไฟอยู่ที่ สี่จุดเก้าแปด นะครับ ตีไปกลมๆก็น่าจะประมาณ ห้า แอมป์นะครับ บวกลบไม่เกินนี้ ตอนนี้คือกำลังเร่งทำความเย็นอยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนที่มันความเย็นคงที่นะครับ ว่าจะลดลงเหลือเท่าไหร่นะครับ อตอนนี้อุณหภูมิได้แล้วนะครับ อุณหภูมิได้แล้ว คอมเพรสเซอร์ มันก็จะลดความเร็วลงนะครับ คือลดการทำงานลงเหลืออยู่ประมาณ สาม แอมป์ ตอนนี้เหลือ สอง แอมป์กว่าแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องยังเปิดอยู่นะครับ ยี่ สิบแปด ยี่สิบแปด องศานะครับ กินไฟเหลืออยู่ประมาณ สอง แอมป์ สอง แอมป์หน่อยๆ คือถือว่า ถือว่าลดลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น Air Compressor เอ่อ เป็น Air Inverter นะครับ ก็คือ มันจะเพิ่มลดความเร็ว ของความเร็วในการ เอ่อ ความเร็วพัดลม แล้วก็ความเร็วในการทำความเย็นนะครับ คือพูดง่ายๆคือเพิ่มลด การทำงานของคอมเพรสเซอร์ ตามอุณหภูมิของห้องนะครับ ตอนนี้คืออุณหภูมิคงที่แล้ว ตอนนี้ผมเปิดไว้ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ตอนนี้กินไฟแค่ สอง แอมป์เอง ถือว่าน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ผมก็เปิดใช้อย่างเงี้ยทั้งคืนนะครับ ก็ ถือว่าประหยัดไฟนะครับ ไม่เหมือน ไม่เหมือนตอน ถ้า ถ้าเป็นแอร์ที่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับ มันจะตัดสตาร์ท เขาเรียกยังไง มันจะ มันจะหยุดไปนะครับ หยุดไปแล้วก็เริ่มสตาร์ทใหม่ ก็คือเริ่มสตาร์ทที่ ขึ้นไปที่ ห้า แอมป์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำงานอย่างนั้นน่ะ ไป ไปจนกว่าอุณหภูมิจะได้แล้วก็ตัด ตัดแล้วก็ พอสักพักหนึ่งอุณหภูมิเริ่ม ร้อนขึ้นนะครับ มันก็จะตัดใหม่ทำงานใหม่ก็คือกินที่ ห้า แอมป์ตลอดนะครับ อันนี้คือผมไม่ชัวร์นะว่ามันกินกี่แอมป์นะครับ อันนี้แล้วแต่สเปคของแอร์นะครับ แต่ตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บี ที ยู นะครับ กิน อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ สอง แอมป์กว่า สองจุดห้า ประมาณนี้ครับ ไม่เกินนี้ ก็ ผมก็ใช้เนี่ยเปิดแค่ ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ แค่นี้แหละ มันก็รู้สึกว่ามันเย็นแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะทำความเย็นตลอดเวลา คือมันไม่ มันคอมเพรสเซอร์มันไม่ได้ตัดนะครับ ก็เป็นทางเลือกสำหรับใครที่อยากจะลองใช้ Air Inverter นะครับ แต่บอกเลยว่าประหยัดจริง ประหยัดกว่า แอร์ที่ความเร็วคงที่เหมือนแอร์รุ่นก่อนๆนะครับ เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ชัวร์ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ